เออกูอกหักไอสัตว์กูเคยไปบอกชอบไอ้เหี้ยดีมเราชอบเธอนะไม่เราชอบอาร์ตไออาร์ตเป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งอยู่ห้องหกโง่ไอ้เหี้ยนี่โง่มันเคยเอากรสุนทรภู่ไปจีบนางอ่ะมันเคยแบบไม่เมาเหล้าแม้เรายังเมารักสุดจะหัดห้ามจิตคิดไฉนแม้เมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนมันไปจีบนางแล้วนางชอบ คุยติดเหี้ยผมไปส่งเธอเนี่ยตั้งแต่มสองกูจีบมึงตั้งแต่อยู่มสองกูเดินจะส่งนางทุกวันตอนช่วงสุดท้ายเพราะต้องบอกบอกชอบต้องบอกช่วงสุดท้ายเพราะว่าจะได้มีโอกาสนัดเจอกันข้างนอกได้จะได้มีโอกาสนัดเจอโรงเรียน เราเราชอบเธอนะรู้ เรารู้เรารู้ตะวันแต่ขอบคุณมากนะ เรากับอาร์ตเป็นแฟนกันแล้ว บ๊ายบาย หันหลังกลับนางเดินออกไปขึ้นรถของนางทิ้งกูยืนอยู่ตรงนั้น ฝนเริ่มตกลมเริ่มพัด ไม่ได้ร้องไห้กูไม่ได้ร้องไห้ตอนนั้นกูไม่ได้ร้องไห้คือ เศร้ามันเศร้าเพราะวันนั้นเป็นวันแรกเลยที่พ่อตบไหล่แล้วพูด ดีที่มึงอกหักเป็น ตีกะหรี่ไหม